Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับนะครับผู้สูงอายุนะครับที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เตรียมรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะมาให้เช็คกันเลยนะครับว่าจะได้กันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุอนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์ เพื่อยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยกรมบัญชีกลางนะครับจะดำเนินการโอนงวดแรก ในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุมีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำงบประมาณ สองห้าหกห้า ดังนี้นะครับ หนึ่ง ผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ สอง ผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์ ห้าสิบ บาท ต่อเดือนนะครับ อ่านี่มีทั้งหมด สอง ข้อนะครับ คือสาม ไม่ถึง สามหมื่น บาทต่อปี แล้วก็ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ อ่าแล้วก็โดยในปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะจ่ายเงินสงเคราะห์งวดแรกในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการจ่ายสำหรับเดือนตุลา สองห้าหกสี่ กุมภาถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งกรมบัญชีกลางแจ้งกำหนดโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนงวดแรกในช่วงปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับและงวดถัดไปจะดำเนินการจ่ายเป็นรายเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กรมบัญชีกลางนะครับจะโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ทุกเดือนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเช็คสิทธิ์กันนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ